ก็เอามารวมกันได้เพราะมันเป็น คอนเซปต์เดียวกันอยู่แล้วสามภาพนี้ แต่มันต่างกันตรงที่องค์ประกอบ อย่างของเบลนี่ก็ มีเก่งตรงเรื่องของบรรยากาศฮะ เรื่องของดูท่าทางจะเป็นบรรยากาศของ คนเหนือ ชาวเหนือ การเขียนภูเขาหรือว่ารูปทรงอะไรเขาจะ ดูดี ของสอนก็ มีเรื่องที่น่าสนใจอย่างของสอนกับของผมนี่ ก็เหมือนกับถ่ายทอดด้วยเรื่องราวเดียวกันก็คือใช้ตัวละคร ที่เป็นชายหญิงที่กระซิบกันมาเล่าเรื่อง กระซิบบอกเรื่องราวของเมืองน่านแต่ว่าของสอนจะจัดองค์ประกอบได้ดีกว่า ของผมอะ อาจารย์ก็ให้คิดถึงสเกลด้วยตอนเอาไปขยายเป็นงานใหญ่ เพราะว่าถ้าเราไปใส่รายละเอียดใน ฟอร์มในรูปทรงต่างๆในเรื่องราวต่างๆมันจะไม่ทันนะ เพราะงานครั้งนี้มันเป็นงานที่ ค่อนข้างจะใหญ่ใหญ่มากฮะ แล้วก็ ไม่มั่นใจว่าจะทันหรือเปล่า
โอ้สุดยอดว่ะ
สุดยอดไปเลยแพทย์
เบลดูสีก็เก่งอ่ะ
พอก่อนเดี๋ยวเอาอันนี้ให้ได้ก่อนกลับมาคิดอีก โอเคแล้วลายผ้าใส่เป็นลายอะไรครับ
แหมแต่ละคนก็ต่างมีไอเดียนำมาเสนอกันมากมาย สุดท้ายจะออกมาเป็นแบบไหน ติดตามชมในช่วงหน้าครับ จาก 10 ไอเดีย คัดให้เหลือ 3 และจาก 3 จะถูกหลอมรวมกันให้เป็นหนึ่ง ทุกคนต่างเต็มที่กับภารกิจนี้ สุดท้ายจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ
ขอแสดงความยินดีกับพวกเรานะครับ ที่ผ่านขั้นตอนต่างๆ มาจนได้ข้อสรุปงานสเก็ตที่ชั้นเยี่ยม ชั้นเยี่ยมในเวลาที่มีจำกัดในมีเวลาที่เราสามารถที่จะสรุปว่าอันไหนดีที่สุดและหลอมรวมเป็นหนึ่งได้ และตอนนี้เป็นภารกิจของพวกคุณละแดดเปรี้ยงแค่ไหน แต่ภารกิจนี้สำคัญที่สุดเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเป็นครั้งแรกในเมืองน่าน และเป็นครั้งแรกในเมืองไทย ที่เรา10 คนจะทำงานศิลปะยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะยังไม่มีภาพที่ใหญ่ขนาดนี้ที่รวมคนตั้ง10 คนเขียนภาพนะครับ ผมขอชื่นชมนะครับ และขอให้กำลังใจครับ บัดนี้นะครับณเวลานี้ถึงเวลาแล้วที่ผมจะมอบภารกิจให้คุณ 12 ชั่วโมง คุณต้องทำงานให้เสร็จนะครับ แล้วคุณรู้ตำแหน่งหรือยังครับว่าคุณอยู่ที่ไหน นะครับอ้าวลงมือปฏิบัติงานได้ประจำตำแหน่งลงมือได้เลยครับอ้าวตบมือกันหน่อย งานประเภทที่นำภาพลักษณ์ของ พื้นที่พื้นถิ่นหรือสิ่งแวดล้อมมาเป็นเชิงเล่าเรื่องหรือประกอบนะฮะว่า เพื่อจะอธิบายงานทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องยากแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ความลงตัวของศิลปะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ต้องแสวงหาและ พิจารณาถึงความเหมาะสมทั้งหมด พอมันได้ลงตัวเนี่ยฮะความยากก็ไม่ใช่เรื่องยาก ความง่ายที่เราคิดว่าจะง่าย มันต้องมีวิธีคิดต่างหากนะฮะที่กว่าจะมาง่ายได้เนี่ยมันผ่านขั้นตอนเยอะอยู่นะครับ ภารกิจที่ 11 นี้เป็นการสร้างนะฮะศิลปินทำงานกันเป็นทีม เพราะภารกิจนี้สร้างคนเดียวไม่ได้หนึ่งการระดมสมองที่ผมพูดถึง 2 ระดมกำลังที่ทำงานร่วมกันนะฮะเพราะว่าลักษณะของความเป็นศิลปินนี่ปกติคืออยู่ในโลกส่วนตัว มองเห็นอะไรแล้วก็ถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดส่วนตัว แต่โอกาสที่จะทำงานเป็นทีม ฝึกฝนตัวเองเพื่อจะยอมรับศักยภาพของเพื่อน และความคิดความอ่านของเพื่อน และก็ระดมกำลังช่วยกันยอมรับกัน ในความคิดของคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากพอสมควร เพราะฉะนั้นภารกิจนี้ คนที่ทำงานชิ้นนี้ได้สำเร็จถือว่าเป็นการฝึกเบื้องต้นเหมือนกัน ที่จะได้ยอมรับว่างานทุกงานนี้ไม่ใช่ว่าตัวเองจะต้องทำได้ตลอด แต่ว่าต้องพึ่งพาอาศัยเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ทำกันเป็นทีมได้นะครับ
แหมในสอนนี่อารมณ์ดีจริง ๆ นะครับ
เนี่ยพี่เห็นเนี่ยเพื่อนทาสีแล้วก็เอามาทาสีทับอีกทีหนึ่ง รองพื้นทับอีกทีหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยปัญหาเนี่ย
ครับที่ต้องทาสีทับสีฟ้าครับ เพราะว่ามันผิดสเกล
ตอนแรกวางแผนตามสเกลที่แบบสเก็ตมาคือ 10 เมตรคูณ 30 เมตร
พอเราทาสีไปปุ๊บผ้ามันหดจาก 30 เมตร มันหดหายไปอีกเกือบ 2 เมตรนะฮะ เมตรกว่าๆเพราะว่าสีมันดึงไปเราก็เลยต้องมาหาสเกลใหม่จากที่ตีไว้ครั้งแรกมันก็เลยหายหมดเลยเพราะเส้นมันเบี้ยวหมดเราต้องมาตีสเกลใหม่แล้วก็ต้องมาหาเส้นที่ตรงที่สุดของเจดีย์ใหม่ถ้าไม่หาเส้นที่ตรงสุดเจดีย์มันจะเบี้ยว
แล้วนี่มันกี่โมงแล้วครับ เราวางแผนกันตั้ง 11 โมงแล้วเรามา
5 โมงแล้วค่ะ
แล้วทำไมงานมันถึงได้ไปได้แค่นี้ครับ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อ๋อ มันเยอะ <laughs> มันเยอะมันก็เลยช้าค่ะ
หนูว่าได้ดีแล้วแต่มันมีอุปสรรคคือว่าผ้ามันย่นไปบ้างสเกลผิดเพี้ยนบ้าง ต้องมานั่งแก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกที่คิดว่าไม่ทันแน่นอนเลย เพราะว่ามันใหญ่ไม่เคยทำอะไรใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็เวลาที่แบบ 12 ชั่วโมงอะ
เครียดไหมที่จะต้องมาทำเนี่ยเครียดไหม
ไม่เครียดค่ะ
เพราะอะไรถึงไม่เครียดเลยล่ะ
ก็ทำกันตั้งหลายคนก็จริงๆมัน ถ้าเกิดช่วยกันทำมันก็น่าจะเสร็จอ่ะ
12 ชั่วโมงกับพื้นที่กว้างขนาดนี้เอาเงินล้านมาวางตรงหน้าตรงนี้นะผมก็ไม่เอา มันไม่ทันหรอกความมั่นใจตอนนี้ 50-50 ครับ
สมเด็จพระเทพตรัสไว้ว่าก็คือถ้า เดินไปเรื่อยย่อมถึงปลายทางก็ทำไปเรื่อยๆ ทำตามแผนที่กำหนด
มันไม่มีความจำเป็นต้องเหนื่อยใจเพราะเห็นว่าการเหนื่อยใจมันทำให้งานไม่ทัน การท้อจะทำให้งานไม่ทัน ฉะนั้นอย่าท้อดีกว่า
ต้องจับแบบ
แล้วค่อยมาเก็บขอบที่หลังเราอย่าไปยุ่งกับขอบมากเดี๋ยวมันซึมออก
โอเค
แบบโล่งๆแบบไปเลยอ่ะ
ไปเลยไปเลย
เริ่มเสียงผิดด้วยไอ้คำนี้
ไป ตา
ขอบคุณค่ะปิ้นออกแล้วค่ะ
จับนะลูก
ก็จับแง่มือก็แดก
จากกลางวันผันผ่านเป็นกลางคืน เราไปดูกันสิครับว่า ตอนนี้น้องๆทำไปถึงไหนกันแล้ว
ตอนนี้ 50% ครับรู้สึก ท้อนิดนึงกับขนาดแล้วก็ปัญหาที่เกิดกับงาน พูดถึงมันก็เป็นเรื่องง่ายครับ แต่ว่าทำให้มันออกมาดูดีดู มีความสร้างสรรค์อะไรมันทำยาก
ในการทำครั้งนี้มันจะเป็น semi abstract ก็คือกึ่งนามธรรม เราก็คือต้องหารูปทรงที่มันสามารถ ให้คนดูรู้ว่าเป็นอะไร แต่ไม่บอกเล่าเรื่องราวมากเกินไป แล้วก็การจัดวางองค์ประกอบ ก็สำคัญก็คือมันต้องวางให้ลงตัวครับ เพราะมันไม่ใช่เป็นทิวทัศน์ธรรมดาทั่วไป
หน้าที่ผมก็คือร่างภาพครับ ร่างภาพ พวกโครงสร้างต่างๆนะ แล้วก็รับผิดชอบในส่วนที่เป็น ระยะกลางก็คือวัดต่างๆในเมืองน่านนะฮะ งานใหญ่ขนาดนี้ไม่เคยทำครับ นี่คงจะเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดฮะตั้งแต่เคยทำงานศิลปะมา
ทำงานชิ้นใหญ่ขนาดนี้ก็จะทำทันหรือเปล่า <laughs> ก็ต้องพยายามค่ะ
ตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้ว สนุกดี <laughs> เพราะว่าตอนแรกก็คิดไว้ในใจอยู่แล้วว่าไม่ทันแน่ๆ แต่ก็เลยคิดว่าให้มันสนุกสนุก มันก็เลยสนุก ไม่มีใครได้นอนหรอก
ตอนแรกรู้สึกแบบอึดอัดขนาดนั้นเพราะว่า มันเวลามัน5 โมง6 โมงครับแล้วก็ยังหาความลงตัวของงานไม่ได้คือว่าหาแกนกลางของงานไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเพี้ยนไปทั้งผืนผ้าใบหมดครับ มันเพี้ยนไปถึงหมดเลยก็เราจะต้องมาจับ เส้นกลางไหมเส้นกลางของตัวเด่นนะครับตัวประธานมันก็เลยเนี่ยเขาเนี่ยยากขึ้น แต่เมื่อ เขาจับเส้นกลางได้ก็งานของเขาลงตัวก็ไปเร็วอยู่ครับ
แต่ละคนดูท่าจะเหนื่อยมากๆเลยนะครับ แต่ก็สู้ไม่ถอย แม้ว่างานนี้จะหนักสักแค่ไหน เราไปฟังความรู้สึกของน้องๆ เป็นระยะระยะกันครับ
ตอนนี้ไม่หนาวเลย <laughs> แต่ไม่แน่ครับ เพราะตอนนี้เพิ่งจะ4 ทุ่มนี่4 ทุ่มละ เพิ่งจะ4 ทุ่มอาจหลังเที่ยงคืนไปอาจจะหนาวมากกว่านี้ก็ได้ <laughs> วันนี้ทุกคนตอบด้วยคำเดียวกันว่าเหนื่อยเหมือนกันหมดนะ ทำงานเท่ากันหมด เหนื่อยเท่ากันหมด แต่ฮาไม่เท่ากันนะแต่ละคน
ที่ยากที่สุดคือ การทำงานกับคุณต้องสอนครับ <laughs> คุณต้องสอนแบบว่าอยู่นิ่งอะครับ คือลิงก์เนี่ย
ผ่านไป 50% แล้ว ได้เวลาที่อาจารย์จะเข้ามาดูงานของน้องๆกันแล้วล่ะครับ ไปดูซิว่าอาจารย์จะติหรือชมอย่างไรบ้าง